ไตึ๊ดเร็วเร็วอ้เตึ๊ดเร็วเร็วมึงกดเลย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 เฮ้ยเดียวฮะมึงไม่ช่วยกูเลยเหรอเอ้ากูองช่วยตัวเองเลยเอ้าเอาแล้วกูเอ้าช่วยเองเลยกูจะไปยังไงอ่ะแล้วแต่พวกมึงจะกับมาไปเฮ้ยเดียวอะไรมึงช่วยกูก่อนสิสู้ๆนะไอ้เติ้น ดำดงไปเลยเดี๋ยวไปส่งห้าไปสองอี๋เถอะเถอเข็นไม่ไหวหรอกไหวเดี๋ยวพ่อไปเองอีอมเดี๋ยวเราเข็นให้อ่ะไปขึ้นไปเมื่อก่อนใช้ประจำอ๋อใช้เข็นอะไรเขน็นผัก อะไรเธอก็ยืนดีๆสิเอามั้ยถ้าพิการมาแล้วก็เรียบร้อยเลยนะจับพร้อมยังได้นับหนึ่งถึงสามเลยหนึ่งไปเออไปเอาอย่างเฮ้ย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 เจ็บตูนวะเธอดูดิ ฮหยุอไปครับโอ้ริบอินเจอเจอทางลูกหลังแล้วครับอึกตึกๆๆๆๆๆๆๆ perakaan Oi! Pai We'll be right <laughs> back.